พี่เบอร์เกอร์ครับ นี่คือพี่เบอร์เกอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูน้องเบอร์อันนี้นอนเฝ้าน้องนะครับเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะนี่นอนเฝ้าน้องนู่นน้องเขานอนอยู่นู่น นู่นน้องเขานอนอยู่นู่น เออนี่พี่เบอร์เกอร์นะครับ พี่เบอร์เกอร์นะครับเพิ่งอาบน้ำพี่เบอร์เกอร์เสร็จพี่เบอร์เกอร์ก็มานอนคาบตุ๊กตาเหมือนเด็กเลยครับ นี่ นี่ นี่เป็นพี่คนโตเขานะเนี่ยแต่ทำตัวเหมือนหมาปัญญาอ่อนนะนี่ยังติดตุ๊กตาอยู่เลยเนี่ย ดูน้องไปดูน้องเขานอน
ตุ๊กตาเยอะมาก
นี่ ดูท่านอนนี่น่ารักนะครับ ดูท่านอนหลับปุ๋ยเลยนี่ตอนนี้เริ่มมีขนแล้วนะ นี่ชื่อกาแฟมีขนขึ้นแล้วนะครับ ดูเขานอน ตัวนี้หลับไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อันนี้ชื่อตัวนี้ชื่อสตางค์ หลับไม่รู้เรื่องนี้หลับสนิทจริงๆนะครับนี่หลับสนิทยังไม่นี่ไม่ใช่แมวตายนะครับแมวนอนหลับ
จ่อปากเขาดูสิพี่จ่อปากกับจมูกเขาอะ
อืม นี่นี่แมวนอนหลับนะครับไม่ใช่แมวตาย วันนี้แล้วจะไปจับหนูได้ยังไงเนี่ยมันหลับสนิทขนาดนี้ โอ้โห นี่หลับสนิทเลยนะครับ นี่อันนี้อันนี้ก็เป็น มาพร้อมกันนะครับเป็นแมวจรจัดหรือว่าแมวหลงมานะครับเราไปเอามาเลี้ยง ตั้งแต่อาทิตย์ที่ เอ่อเอามาตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเลยตอนนี้โตละ เดี๋ยวต้องพาไปฉีดยานะครับ ยังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย อันนี้ตลก ตลกมาก นี่ตัวพี่คราวนี้ตัวพี่ เนี่ยตัวพี่นอนอยู่นี่ ขี้ร้อนพี่เขาขี้ร้อนอาบวันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับวันนี้เพิ่งอาบน้ำพี่เบอร์เกอร์เสร็จเนาะ พี่เบอร์เกอร์อาบน้ำแล้วเนาะ
ตุ๊กตานี่ห่วงมาก มีสองตัวน่ะ
อืมจะหลับแล้วครับจะหลับแล้วพี่เบอร์เกอร์จะหลับแล้ว พี่เบอร์เกอร์จะหลับแล้ว สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ให้เบอร์เกอร์หลับแล้วนะครับเนี่ย ลืมตาจะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย กลัวโดนแย่งตุ๊กตา อ่ะลากันเท่านี้